ท่านผู้ชมเคยได้ยินสุภาษิตที่ว่า เข้าเถื่อนอย่าลืมพระ เข้าหน้าอย่าลืมหลังหรือเปล่าคะ ก็หมายถึงให้เป็นคนมีสติ รอบคอบ คิดการไกลไม่ประมาทนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ตรงกับวันอังคาร เดี๋ยววันนี้นะคะ แอดมินมีตัวเลขของอาจารย์เซียนขานะคะ ของปู่ศรีเงินนาคราชนะคะ มาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ แนวทางของอาจารย์นะคะ ของงวดวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ แอดก็จะเป็น สะพานบุญนะคะ เอามาแบ่งปันนะคะ อาจารย์เซียนขาก็ให้มาเรียบร้อยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ งวดที่ผ่านมา สองหนึ่ง นะคะ เข้าเต็มๆเลยนะคะ ไม่รวยกันยกช่องเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ งวดที่แล้วนะคะ วันที่ สิบหก นะคะ สองหนึ่ง นะคะ ใครที่พลาดงวดที่แล้วไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ใครดูจบคลิปนะคะ แอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะ ทางช่องนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ใครชอบก็จัด ใครขัดก็ผ่านนะคะ อ่า จริงๆแล้วนะ แอดขอเกริ่นนิดนึงนะคะ ของงวดวันที่หนึ่งนะคะ หนึ่งธันวานะคะ หกหนึ่ง ก็เข้าตรงๆเลยนะคะ ส่วนวันที่สิบหกที่ผ่านมา สองหนึ่ง ก็เข้าเต็มๆเลยนะคะ รวยกันทุกคนเลยนะคะ น้องแอดก็ดีใจกับท่านผู้ชมนะคะ และก็ เอฟ ซี ของทิพย์นาคาด้วยนะคะ ที่โชคดีในงวดที่ผ่านมานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ แอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะ ได้มาแล้วนะคะ ปู่ศรีเงินนาคราชนะคะ ให้มาแล้วนะคะ ใครอยากปลดหนี้นะคะ ดูให้จบคลิปนะคะ ในคลิปนี้นะคะ แอดมีตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะคะ แต่ อย่าลืมนะคะว่าตัวเลขที่ทาง แอดมินให้ไปนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังอาจารย์เซียนขานะคะ พูดพร้อมๆกันเลยนะคะ จากปากของอาจารย์เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังอาจารย์พูดพร้อมๆกันนะคะ
เราไปฟังอาจารย์พูดพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทิพย์นาคา สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนที่ดูผ่านช่องทิพย์นาคาครับ วันนี้ผมเซียนขา อ่าก็ขอแสดงความยินดีสำหรับคนที่ติดตามเลขปู่เพชรเงินย่าโกมินและอาจารย์เซียนขาครับ ตั้งแต่ออกพรรษามา ผมก็ได้มาทำการเปิดเนตรปู่ก็สำเร็จไปแล้วครับ คือวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกที่ผ่านมาก็เป็นที่ประจักษ์กันทุกคนแล้วนะครับ ส่วนงวดนี้ผมก็ได้มาขอต่อทำพิธีขอต่อนะครับ ก็ สำหรับตัวเลข ก็ไม่เยอะครับมีแค่เลขธูปกับหางประทัด สำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ติดตามช่องนาคาทิพย์นาคาถ้าเข้ามาแล้วก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับเผื่อตัวเลข แนวทางของปู่เพชรเงินเผื่อเข้างวดนี้งวดหน้าก็จะได้ตามกันต่อครับ ก็มาย้อนดูว่าตัวเลขของปู่ในวันที่ สองมกราคมนี้ เลขหางประทัดถ้าคุณทิพย์นาคามีเลขธูปมีหางประทัดก็อย่าลืมใส่ให้ เอฟ ซี ดูด้วยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์
เลขหางประทัดก็มีหนึ่ง สามสี่เจ็ดเจ็ดเก้านี่แหละครับหางประทัดนะครับ ส่วนตัวเลขของเลขธูปที่ทุกคนรอคอยหรือว่า งวดที่ผ่านๆมาก็เข้าเฉพาะเลขธูป ก็งวดแรกก็คือหกหนึ่งนะครับเต็มๆงวดที่สอง วันที่สิบหกที่ผ่านมาก็คือ สองหนึ่งเต็มๆนะครับสำหรับงวดนี้ ขอปู่เพชรเงินก็ได้เลขสามตัวคือเลขธูปนะครับส่วนส่วนเลขธูปนี่ ก็อาจารย์จะบอกว่ามีตัวเดียวทุกครั้งนี่ก็ จะจุดได้ก็คือเลขธูปตัวเดียว งวดที่ผ่านมาก็เหมือนกันครับหนึ่งสอง
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์
งวดนี้ก็จะบอกเลยว่า ได้สามตัวครับเลขธูปงวดนี้ก็คือบอกเลยเนาะ
เออ ได้ค่ะอาจารย์
เพราะว่า เลขธูปงวดนี้ก็จุดได้ห้าหกหก หรือว่าหกหกห้าเท่านั้นครับ สำหรับแนวทางของปู่แต่ละงวดนี้ จะเป็นเลขธูปเพราะว่าเลขธูปเข้ามาสองงวดแล้ว สำหรับ เอฟ ซี ที่ยังไม่เคยติดตามหรือว่าติดตามแล้วก็จะรู้ดีว่า ตั้งแต่เปิดเนตรองค์ปู่เพชรเงินมาเนี่ยเลขจะเข้าที่เลขธูปสองตัว แต่งวดนี้ขอสามตัวก็ไม่แน่นะครับ เอฟ ซี ลองไปตัดเล่นนะครับ สำหรับคนที่ชอบ เลขหางประทัดก็สามารถไปโยงใย สลับตัวเลขเล่นก็ได้เนาะจิมนาหาเนาะ
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์เนาะ
มัน มันมันก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าทุกอย่างมันก็อยู่ที่บุญบารมีของเราด้วย
อืม
อ่าสำหรับตัวเลขแนวทางเป็นขาปู่เพชรเงินไม่เยอะครับ งวดนี้บอกได้เลยเหมือนเดิมทุกอย่าง
น้อยชุดมากเลยนะคะอาจารย์เนาะ
ใช่ อ่าก็พอประมาณเนาะสำหรับ
ค่ะ
อ่าที่ คุยมาก็ เวลาก็น่าจะพอประมาณสุดท้ายนี้อาจารย์ก็จะขออวยพร สำหรับปีใหม่ไทยของเรานี่ก็ขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงเพราะช่วงนี้เป็นอากาศที่หนาวและก็เปลี่ยนแปลงบ่อย ก็รักษาสุขภาพกัน ได้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีโชค ในวันที่สองมกราคมขอให้ทุกคนโชคดี และมีความสุขตลอดปีหกสิบแปดนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ทิพย์นา ครับ
ขอบคุณมากค่ะ อาจารย์คะนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
อาจารย์คะแล้ววันที่อาจารย์ทำพิธีใช่ไหมคะ ก็จะมี อ่า มีเลขธูปและก็หางประทัดใช่ไหมคะ
ครับผมครับผม
มีมีขันน้ำมนต์ไหมคะอาจารย์
ขันน้ำมนต์นี่ผมรวมไปเลยมันตัวเดียวกันครับตรงกัน
อ๋อตัวเดียวกันใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า ถ้าอย่างนั้นหนูขอทวนนิดนึงค่ะอาจารย์
ครับผม
เลขงวดนี้นะคะ งวดวันที่สองมกราคมเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เลขประทัดได้ก็คือ หนึ่งสามสี่ แล้วก็เจ็ดเก้านะคะ ส่วนธูปนะคะ ที่จุดได้ก็จะเป็น ห้าหกหก หรือว่า หกหกห้า ตัวเดียวกันนะคะ อาจารย์เนาะ
ใช่เออลืมไปบอกไปสามารถกลับหัวได้นะเป็นเก้าเก้าก็ได้ห้าเก้าก็ได้นะ
อืมค่ะ
เออลอง
อาจารย์กับเลขหกกับเลขเก้าใช่ไหมคะ สามารถกลับหัวได้ใช่ไหมคะ
ต้องครับถูกต้อง
อืมค่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็อาจารย์ก็ อ่า ไอ้นี่ให้แล้วนะคะ แล้วทั้งขันน้ำมนต์มันเป็นตัวเดียวกันนะคะ ก็คือตามที่อาจารย์บอกเลยนะคะ หกหกห้านะคะ
ครับ
อาจารย์เนาะ ถ้าอย่างนั้นก็ตัวเลขอาจารย์ก็มีไม่เยอะนะคะ มีแค่ชุดเดียวเองนะคะ หางประทัดเนาะ โอ้ หางประทัดก็มีหนึ่งสามสี่แล้วก็เจ็ดเก้า ส่วนธูปก็คือหกหกห้านะคะ อาจารย์ ห้าหกหก หนูจะลอง หนูจะขึ้นธูปแล้วก็หางประทัดให้ เอฟ ซี ดูด้วยนะคะ อาจารย์
โอเคครับถูกต้องเลยครับ
ค่ะ อ่า ถ้าอย่างนั้นก็ อาจารย์มีอะไรจะบอก เอฟ ซี อีกไหมคะ
ก็ลองลองดูนะครับให้เป็นแนวทางก็เล่นพอประมาณนะครับใช้วิจารณญาณในการซื้อในการรับชมด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้การันตีตัวเลขว่ามันจะออกแต่ถ้าเราเล่นอย่างมีสติเราก็จะไม่เดือดร้อนถ้าเราเราเล่นแบบไม่มีสติถ้าเดือดร้อนแล้วจะโทษคนอื่นไม่ได้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับตัวเลขขององค์ปู่ก็แล้วกันขอให้ทุกคนสมหวังในวันที่สองนะครับสำหรับวันนี้เหมือนผมพูดเลยครับปีใหม่ก็ขอให้ได้มีความสุขใส่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพและก็ได้ร่วมฉลองปีใหม่กันทุกคนครับให้ทุกคนมีความสุขสาธุครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็มีแนวแนวทางมาฝากท่านผู้ชมทุกคนแล้วนะคะ ก็ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เก็บเอาไว้ลุ้นเนาะ เผื่อว่าจะได้มีโชคนะคะ ในวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทิพย์นาคากับอาจารย์ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดมีแอดมีตัวเลขเพิ่มเติมยังไง ก็จะเอามารีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทิพย์นาคาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดกับอาจารย์ขอลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ